สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อนี้อยู่ในป่าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในป่า มาแบกไม้นะคะ เพื่อไปเฮ็ดขาตุ๊กตา ของโบสถ์วัดป่าชัยพรเพิ่นกำลังสร้างอยู่บัดนี้แล้วมาเห็นพี่น้องเห็นสิพาไปเบิงลูกนกน้อยค่ะ พี่น้อง ลูกนกน้อยนะคะกำลังเป็นตาฮัก แม่เพิ่นบ่อยู่ดอกจ้าเอจ้าเอ ทักทาย ขอทักทายหน่อย <laughs> สบายดีไหม ขออนุญาตรบกวนเด้อ อันนี้แม่พี่น้อง นกเขาค่ะบ่แม่นนกเฮา <laughs> เพิ่นละออกห้างอยู่จังซี่นี่ออกห้างอยู่จังซี่นะคะ สบายดีสองตัวโอ้ห้างนกเขาเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นห้างดอกเพิ่นเอามาปูปูซื่อๆโอเคค่ะเบิ่งด้วยนี่พี่น้องฝากดู ธรรมชาตินะคะเนาะธรรมศาสตร์อีหลีนี่เงียบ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 อาปากเงียบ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 ละอาปากเงียบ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 ละหิวหิวบ่หิวบ่ลูกหิวบ่อีแม่ไปหาเหงือบ่ฮะละกลับบ่แม่กับพ่อไปหาเหยื่อยังไม่มาอ่ะวันนี้วันพระอยู่ดีมีสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอะนะ อยู่รอดปลอดภัยเด้อล่ะเด้อเพจอย่าพานม่านอย่าตอง ให้เจ้าแข็งแรงไวๆได้หาอยู่หากินเด้อโอเคค่ะ ไปแล้วนะนกน้อย <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย